ทีนี้มันมันเหมือนอีกมีอีกปัญหาหนึ่ง <coughs> บุรพัฒน์ที่จริงๆมันน่าจะเป็นปัญหาต่อเนื่องมากกว่า
ครับ อืม
จากจากสภาพเศรษฐกิจด้วยจากโควิดรอบแรกด้วยคือเรื่องของปัญหาแรงงานการตกงานการว่าเขาบอกเด็กจบใหม่ล่าสุดปริญญาตรีเนี่ย
อืม
โอ้ตกงานเป็นล้านเลยนะ
คือ ออฟฟิศหรือว่าบริษัทต่างๆก็ไม่กล้าที่จะ
เออ จ้างเพิ่ม
รับเข้าทำงาน
อืม
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จากนี้ไปถึงอนาคตเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่
ครับ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ตกรอบแรกตั้งแต่โควิดรอบแรกเนี่ยยังไม่มีงานทำ
อืม อันนั้นประการที่หนึ่งนะนั่นกลุ่มนั่นกลุ่มที่หนึ่ง
อ่า ยังเตะฝุ่นรอกันอยู่
<laughs> นั่นกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เพิ่งจบเพิ่งจบ
เพิ่งจบมา
อ่า
อ่านี่ก็ไม่มีเออนะฮะเราก็เลยข้องใจเลยนำปัญหานี้เนี่ยไปถามท่านรัฐมนตรีแรงงานเลย
ใช่ ครับ
สรุปว่าเนี่ยไอ้ตัวเลขสถิติที่มันออกมาล่าสุดเนี่ยมันมันยังไงกันแน่
เออ
นะครับแล้วแล้วตลาดแรงงานไทยเนี่ยมันจะมีพอหรือเปล่าหรือมันจะเป็นสภาวะอย่างนี้ไปตลอด
ครับ
นั่นเรื่องที่หนึ่งนะฮะเรื่องที่สองที่เราเอาไปถามคือเงินเนี่ยเงินชดเชยเนี่ย
อืม
ในส่วนของคนแรงงานที่ต้องตกงานเนี่ยเงินชดเชยมีพอหรือเปล่า
ประกันสังคม
ประกันสังคม
แล้วก็คนที่อยู่นอกระบบด้วย
เพราะถ้าจำได้รอบแรกมันมีปัญหานะ
อ่า
ที่ตอนนั้นต้องไปร้องเรียนกันหน้ากระทรวงเลยเนี่ย
คือล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งมีใช่ไหม
เออ
หลายๆท่านไปรวมตัวกันประท้วงหน้าทำเนียบอะ
อ่า
บอกว่าเฮ้ยเงินที่สะสมชราภาพเนี่ยออกมาใช้ก่อนได้ไหม
<laughs> ทำไมมันช้าเหลือเกิน
เออยังไง
อะไรลักษณะอย่างนี้เราก็เลยนำคำถามเหล่านี้นะฮะวันนี้มีโอกาสคุณไอซ์ปรัชญาไปเจอท่านรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับก็เลยนำคำถามหลักๆนี่แหละไปถามท่านว่าสรุปเนี่ยประเด็นที่เขาคุยกันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูจากปากของรัฐมนตรีแรงงานครับ
ในส่วนของกระทรวงแรงงาน ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเกี่ยวกับ คนว่างงานตกงาน เราจะไม่ไป รบกวนงบประมาณ รัฐบาลเลยสักครั้งหนึ่ง นะครับ เรา รบกวนรัฐบาลอยู่เรื่องเดียวคือเมื่ออดีต มีรัฐบาล ก่อนหน้านี้ หลายรัฐบาลที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบในส่วนที่รัฐบาลต้องให้ ค้างกองทุนอยู่ แปดหมื่น กว่าล้าน วันนี้รัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้ ออกในเรื่องของระเบียบมาแล้วว่าต้องชดใช้ชดคืนคืนให้กับกองทุนเนี่ยคืนมาปีละหมื่นกว่าล้านแล้ว ตรงส่วนเนี่ยก็ถือว่าประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็ ก็ต้องถือว่ารัฐบาลเนี่ย รัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กองทุนประกันสังคม แปดหมื่น กว่าล้านในส่วนนี้เงินก็เริ่มกลับเข้ามา เสร็จปุ๊บเนี่ย เงินที่เรามีอยู่กองทุนประกันสังคมเนี่ยเราไปลงทุน มีดอกมีผลอยู่นะครับ พอมีดอกมีผลปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะเลี้ยงดู อ่าไม่ใช่เลี้ยงดูเราสามารถที่จะดูแลกองทุนดูแลกองทุนว่างงานดูแลพี่น้องผู้ประกันตนที่ว่างงาน เราดูแลเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่น กว่าคนเนี่ย เราก็ใช้เงินของเราเองของกองทุนประกันสังคมเองนะครับใช้ไปหมื่นกว่าล้าน ช่วงเกิดโควิดวันนี้เราลดตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ย เราลดเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างตลอดเพื่อให้นายจ้าง พยุงการจ้างงาน ให้ลูกจ้าง มีรายจ่ายที่น้อยลงมีรายได้ จากเคยจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบจ่ายสามร้อย สี่ร้อยสิบยังเหลือเงินไปซื้อข้าวตรงส่วนนี้เราช่วยทั้งสองขาขานายจ้างลูกจ้าง วันนี้พอเกิดโควิด สิ่งแรกที่เรานึกถึงและเป็นห่วงที่สุดคือ เงินเยียวยาที่เราเคยเยียวยาเนี่ยมันหมดหมดระยะเวลาไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาแล้ว แต่วันที่เราเจอเหตุการณ์ที่สมุทรสาครเนี่ยเมื่อคืนวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวา พอเรารู้เหตุการณ์เรื่องนี้ วันอาทิตย์เราประชุมนอกรอบผู้บริหาร วันจันทร์เราประชุมบอร์ดประกันสังคมวันอังคารเราเสนอคอรอมอเพื่อออกกฎกระทรวง เยียวยาช่วยเหลือเยียวยาผู้ใช้แรงงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก โรคระบาดเรารอไว้เลย แล้ววันนี้เราเช็คจากพื้นที่แล้วเนี่ย พื้นที่ที่โดยโดยคณะกรรมการควบคุมโรคสั่งให้ กิจการบางอย่างต้องหยุดเพื่อควบคุมโรคเนี่ยบางจังหวัดยี่สิบแปดจังหวัดตอนนี้ เราเช็คมาแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก หกพัน ประมาณ หกพัน กว่ากิจการที่จะต้องหยุดตามคำสั่ง นะครับมีผู้ประกันตนที่จะต้องเข้าเกณฑ์เนี่ยอีกประมาณแสนกว่ารายตอนนี้นะครับ เม็ดเงินที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเราเพียงพอแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมีแค่ตรงนี้เราก็ต้องจ่ายอยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้านแล้วตอนนี้ นะครับ เราเตรียมไว้หมดแล้วแล้วเม็ดเงินก้อนนี้เรามีอยู่แสนเหลืออยู่แสนห้าหมื่นล้านกองทุนการว่างงานนะครับ แต่กองทุนประกันสังคมเนี่ยส่วนที่ลงทุนที่มีดอกมีผลเนี่ยนั่นอีกกองอีกกองหนึ่ง กองกองทุนประกันสังคมมีจริงๆแล้วสอง สองจุดสองล้านล้าน สองจุดสอง ล้านล้านบาท แต่ถามว่าอยู่ในกองทุนว่างงานกองทุนว่างงานอยู่ประมาณแสนห้าหมื่นล้านสำหรับคนว่างงานเราเพียงพออยู่แล้ว ส่วนที่เหลือเราไปลงทุนในส่วนในส่วนของของแต่เป็นตราสารอะไรต่างๆเพื่อเอาดอกผลมามาแตกให้เป็น ค่ารักษา นี่คือสิ่งที่เราวางบริหารอยู่
อืมนี่แหละฮะก็ยังมีเงินอยู่ในส่วนของกองทุนว่างงาน
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ครับ
นะส่วนกองทุนประกันสังคมเนี่ย สองจุดสอง ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นมีเงินเพียงพอในการชดเชยนี่ที่แรงงานบอกนะ
คือ คือคนเนี่ยกังวล
อืม
คนเนี่ยกังวลว่าเงินเนี่ยที่ท่านบอกมันมีเป็นหลักล้านล้านเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็เกิดคำถามไงมีแต่ทำไมเอาออกมาใช้ยากเหลือเกิน ทำไมไม่เอาออกมาใช้ทำไม
อ๋อ มันมันเป็นกระบวนการในการนำมาใช้
เออ
คือเงินทุกคนน่าจะโอเคมีเงินมีแต่ว่าไอกระบวนการนำเงินที่มีเนี่ย
อ่า
ทำไมมันช้าเหลือเกิน
เออคือคุณคือรัฐบาลมีเงินยังไม่ไม่ไม่ผิดนะฮะแล้วก็คนก็รู้โอเคแต่ว่าเอามาใช้ชดเชยเขายังไงทำไมมันนานนะต้องรอกันคือคนที่เป็นลูกจ้างรายวันเนี่ยวันเดียวเขาไม่มีเงินรายได้เนี่ยเขาไม่มีกินแล้วนะ
อ่า อ่า อืม อืม ใช่สามร้อยอ่ะ
เออ
ทำไมก็หายไปแล้วอ่ะ
คือทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีเงินเก็บคนละห้าพันคนละหมื่นทุกคนนะฮะใช่ไหมทุกคนก็กินกันรายวันส่วนใหญ่ต้องยอมรับ
อืม ใช่ใช่ใช่นี่นะนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานที่ท่านก็ออกมาพูดในประเด็นนี้วันนี้นะครับ
ครับ อ่ะ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มติชนทีวีเป็นของทุกคนครับ